สวัสดีค่ะ มาทานข้าวค่ะ ทานข้าวนะคะ มีสมุนมาด้วยค่ะ สมุนตัวโปรดตัวหนึ่งนะคะ กำลังคอย รอทานข้าวนะคะ ทานข้าวนะคะ วันนี้มีข้าว ก็ข้าวเจ้าเหมือนเดิมค่ะ แกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้านะคะ ผักต้มค่ะ วันนี้ก็มีผักต้มเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นดอกแค ยอดแคนะคะ ยอดแค แล้วก็ ของโปรดค่ะ มะเขือต้มนะคะ ที่ปลูกผักสวนครัวนะคะ น้องเหมียวจะกินข้าวด้วยปะน้องเหมียวรอกินนะคะ แล้วก็มีแตงโมนะคะ แตงโมนะคะ อันนี้ก็ซื้อเขานะคะ ยังปลูกไม่ได้ค่ะ แตงโมนี่จะโรยเกลือนิดหนึ่งนะคะ พอ เค็มๆนิดนึงนะคะ โรยเกลือนิดหนึ่งนะคะ เหมียว น้องเหมียวรอทานนะคะ รอทานข้าวด้วยนะคะ นะคะ มาทานข้าวนะคะ ข้าวสวยนะคะ กินกับผักกินกับแกงนะคะ ข้าวสวยนะคะ นี่เป็นแกงขี้เหล็กค่ะ ชอบมากนะคะ แกงขี้เหล็ก ต้มสองน้ำอะค่ะ ทิ้งค่ะ ก็ไม่ค่อยขมนะคะ ต้มสองน้ำแล้วก็ แกงเลยค่ะ แกงใส่กะทินะคะ กะทิมะพร้าวนิดนึงค่ะ เป็นกะทิกล่องนะคะ ซื้อเอานะคะ มาทานด้วยกันนะคะ แกงขี้เหล็กค่ะ น้องเหมียวคอยทานด้วยนะคะ ผักต้มนะคะ เขือต้มค่ะ หยุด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 อย่าชะเง้ออย่าชะเง้ออย่าชะเง้อ น้องเหมียวจะมา กินด้วย <laughs> อย่าชะเง้ออย่าชะเง้อรอก่อนรอก่อนแป๊บหนึ่ง น้องเหมียวรอก่อนเนอะเดี๋ยวกินก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้กิน ทานข้าวค่ะ ต้องกินมะเขือต้มนะคะ น้องเหมียว <coughs> รอทานข้าวนะคะ เดี๋ยวนี่พริกกินไม่ได้ เดี๋ยวให้กินหมูทอด หนูต้องกินหมูทอดไอ้หนูน่ะ มะเขือต้มค่ะ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาร้านะคะ ก็แกงค่ะ แกงขี้เหล็กนะคะ อร่อยค่ะ ชอบมากค่ะ ชอบมากเลยนะคะ หนูกินไม่เป็นหรอก หนูกินไม่เป็น น้องเหมียวนะคะ นี่ค่ะ น้องเหมียว เหมียวคอยทานด้วยนะคะ ทานข้าวนะคะ น้องเหมียวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเนาะ หมูนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หมูค่ะ ดอกแคนะคะ ยอดแค เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ ชอบทานแบบนี้นะคะ กินแบบบ้านๆ อย่ายุ่ง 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 อย่าดื้อ เดี๋ยวให้กิน น้องเหมียวแยกนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้กิน ไปกินอาหารของหนูไป แป๊บหนึ่งนะคะ น้องเหมียวค่ะ น้องเหมียวรอ กินข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งให้กิน ชอบมากค่ะแกงขี้เหล็ก เสียงดังเลย ทานนะคะ เดี๋ยวตี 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 น้องเหมียวค่ะ น้องเหมียว ทานด้วยค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตีนะ เดี๋ยวตี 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 แตงโมนะคะ โรยเกลือนิดนึงค่ะ น้องเหมียวจะมาแย่งกินนะคะ เหมียวกินแตงโมไหม กินข้าว ต้องกินกับแตงโมด้วยค่ะ เพราะว่าแตงโม <clears throat> เขาเป็นน้ำนะคะ มันจะได้กลืนได้ง่ายค่ะ ชอบค่ะ กินกับแตงโมก็ชอบค่ะ หวานๆโรยเกลือนิดหนึ่งเค็มๆนะคะ น้องเหมียวค่ะ น้องเหมียว น้องเหมียว น้องเหมียวหิวแล้ว น้องเหมียวหิวแล้ว เดี๋ยวให้กิน น้องเหมียวหิวแล้วนะคะ น้องเหมียวหิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง นี่ค่ะ น้องเหมียวค่ะ แป๊บนึง แป๊บนึง <laughs> แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ ใจเย็นๆ แป๊บนึง เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวให้กิน อีน้องเหมียวเนาะ น้องเหมียวก็อยากกินพร้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวตี เดี๋ยวตี ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ทานเสร็จแล้วก็จะให้น้องเหมียวทานต่อนะคะ น้องเหมียวรอทานนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามด้วยนะคะ